สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ Safety Index Future เมื่อวานนะคะ ในส่วนของ เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งห้า นะคะ ก็ปิดบวกไป สี่จุดหนึ่งศูนย์ จุดนะคะ ชำระราคาช่วงเย็นที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด จุดนะคะ ในส่วนของ วอลลุ่มการซื้อขายเนี่ยก็ลดลงจากวันก่อนหน้าเหลือประมาณ เก้าหมื่น กว่าสัญญานะคะ แต่ว่า โอ ไอ เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ พร้อมกับแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่มีเข้ามาต่อเนื่องเป็นวันที่ หก นะคะ อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สัญญานะคะ รวมกว่า หก วันเนี่ยนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิไปกว่า สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด สัญญานะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ ประกอบกับในส่วนของ ฝั่งของหุ้นนะคะ นักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้ออีกครั้งนะคะ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านบาท ทำให้ แรงกดดันในเรื่องของ ภาพของการไหลออกของเม็ดเงินลงทุนต่างชาติในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดูจะคลายลงนะคะในระยะสั้น อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่ายังคงต้องจับตาดูกันต่อนะคะในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจโลกนะคะ หลังจากที่ความวิตกต่อเศรษฐกิจโลกมองว่ายังคงอยู่นะคะ โดยล่าสุดเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ ได้มีการปรับลดในเรื่องของการขยายตัวเศรษฐกิจโลกลงนะคะ ในปีนี้สู่ระดับ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในปีหน้าลงมาที่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นการปรับลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จาก การประมาณการในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ โดยระบุถึง การอ่อนแอของตัวราคาสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็ในส่วนของการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะ ก็ยังคงต้องจับตาดูกันต่อในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ แล้วก็ในส่วนของจีนเองที่จะ กลับมาเปิดทำการทั้งในส่วนของตลาดหุ้นตลาดเงินต่างๆนะคะ ในวันพรุ่งนี้ ส่วนประเด็นบวกในเรื่องของการที่เฟดแล้วก็ในส่วนของ อี ซี บี เองเนี่ยแนวโน้มจะยังดำเนินมาตรการในเชิงผ่อนคลายต่อไปนะคะ ก็มองว่า ตลาดหุ้นได้มีการซึมซับต่อประเด็นดังกล่าวไปในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะ นักลงทุนก็เริ่มกลับมารอรุ้นในเรื่องของผลประกอบการไตรมาสสามของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งสหรัฐเอง แล้วก็ในส่วนของเราเองก็จะเป็นในเรื่องของ ผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ ที่จะทยอยประกาศออกมาก่อนนะคะ ส่วนราคาน้ำมันในตลาดโลกเองเนี่ย ดูวันนี้เข้ามาน่าจะเป็นแรงหนุนต่อหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเรานะคะ หลังจากที่ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งขึ้นมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของ Brent เองเช้านี้เนี่ย ขึ้นมาเหนือระดับ ห้าสิบสอง เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ส่วน West Texas เองเนี่ยก็ขึ้นมาเหนือระดับ สี่สิบเก้า เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ก็กลับมาเป็นบวกต่อกลุ่มพลังงานที่ค่อนข้างมีน้ำหนักในดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยทำให้แนวโน้มอาจจะยังมีลุ้นในทางฟื้นตัวได้ต่อนะคะ ในส่วนของ เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งห้า อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยบรรยากาศการลงทุนจากภายนอกอาจจะเริ่มเห็นการพักตัวของตลาดหุ้นในภูมิภาคลงบ้างนะคะ ก็ทำให้ระหว่างวัน การเคลื่อนไหวยังค่อนข้างผันผวนนะคะที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง แปดร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะแต่ว่าถ้าดูในส่วนของ Basis เองก็เรียกได้ว่ายังเปิดรูมให้ฟิวเจอร์เนี่ยบวกได้ในอัตราที่มากกว่าตัว spot หรือว่า เซ็ต ห้าสิบ อยู่เหมือนกันนะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยปิดยังปิดลบค่อนข้างกว้างนะคะที่ระดับลบ สิบจุดศูนย์แปด จุดแล้วก็เรียกว่าค่อนข้างห่างจากระดับทางทฤษฎีที่ สองจุดห้าเจ็ด จุดนะคะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะก็เมื่อวานสามารถเปิด long เอ็กซ์ ห้าสิบ แซด หนึ่งห้า ได้ที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะเราให้รอทำกำไรที่ระดับ แปดร้อยแปดสิบ จุดหรือว่าเหนือกว่านั้นนะคะตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดนะคะส่วน Single Stock Future นะคะ เมื่อวานสถานะ long สเต็ก แซด หนึ่งห้า ก็ยังไม่สามารถเปิดได้นะคะแต่ว่าถ้าดูในส่วนสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ย ก็ราคายังควรปรับตัวขึ้นพร้อมกับสัญญาณบวกจากเครื่องมือ Modify Stochastic ที่อยู่เหนือเส้น ห้าสิบ นะคะแล้วก็ราคาเนี่ยปิดไปที่ระดับ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทก็วันนี้ยังลุ้นในทางฟื้นตัวอยู่นะคะก็รอเข้าใหม่ที่ระดับ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทเป้าหมายทำกำไร ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ แล้วก็ตัดขาดทุนต่ำกว่าจุดเข้าเปิดสถานะรอง ศูนย์จุดสี่ บาทนะคะปิดการประชุมในส่วนติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ